ไม่ใช่แค่หมูสับ ใหม่ไวไวหมูสับ ใหม่ S26 PE Go สูตร Advanced 7+7 SB Interior at Home
ไม่ใช่ฉันแค่เพียงไม่อยากเจอ เธอคงไม่รู้ตัวเองสักอย่าง ไม่ใช่ฉันแค่เพียงต้องผิดหวัง จากที่ฝันนั้นมันพังทลาย ไม่ต้องเก็บไปแค่แผลที่ฝากกับฉัน มันยังเหมือนเดิมไม่ถึงตาย ขอให้จบไปที เรื่องอดีตที่แสนโหดร้าย ได้โปรดไปจากชีวิตฉันที จะได้ไหม หยุดทำร้ายหัวใจ กันเสียที รักที่มันจบ แผลที่มันเกิดวันนี้กับใคร ฝากไว้ ทำไมใช่เธอ ในวันที่ฉันเองอ้อนวอนขอ อยากจะรับรู้ทำไม เธอต้องไป ในวันนั้นเธอยังจำได้ไหม เธอไม่คิดพูดอะไร สักอย่าง ไม่ต้องกลับคืนมา ถ้าจะบอกกับฉันว่าเสียใจ เมื่อสาย ขอให้จบไปที ไม่ต้องเก็บไปคิดติดค้าง ได้โปรดไปจากชีวิตฉันที จะได้ไหม หยุดทำร้ายหัวใจ กันเสียที รักที่มันจบ แผลที่มันเกิดวันนี้กับใคร ฝากไว้ ทำไมใช่เธอ ไม่ต้องกลับคืนมา ถ้าจะบอกกับฉันว่าเสียใจ เมื่อสาย ขอให้จบไปที เรื่องอดีตที่แสนโหดร้าย ได้โปรดไปจากชีวิตฉันที จะได้ไหม หยุดทำร้ายหัวใจ กันเสียที รักที่มันจบ แผลที่มันเกิดวันนี้ก่อนใคร ฝากไว้ ไม่มีอะไรที่ฉันจะคุยกับเธอแล้วเรื่องที่ฉันจะฟังก็ไม่มี รักเรามันจบ ฉันเองก็อยากจะหนีหลบไป ให้พ้น จากคนอย่างเธอ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับรุจเดอะสตาร์สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
อะไรอะอุ้มอะไรอะ
อุ้ม
อะไรอะ
พิมพ์ขออุ้มหลายทีแล้วนะว่าเวลาแขกรับเชิญมาเราอย่าลวนลามจนน่าเกลียด
ผม ครับ
โอเคป่ะ
อะไรอะพิมพ์ทำไมต้องดุด้วย
พูดแล้วยังไม่ไหว
อุ้ย ไม่ต้องดุด้วยอะก็แค่ทำตามชื่อเพลงเฉยๆพี่รุธคะรบกวนพี่รุธแจ้งให้พี่พินทราบนิดนึงว่าเพลงที่ร้องไปเมื่อสักครู่นี้ชื่อเพลงอะไรคะ
รู้สึกว่ามันจะโดนผม ครับ ไม่มีอะไรจะคุยครับ
มา ไม่มีอะไรจะคุยก็ถึงเนื้อถึง
กับพี่
เพราะฉะนั้นกลับมาตรงนี้
ล้อเล่น ล้อเล่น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 
กลับมาตรงนี้
ล้อเล่นล้อเล่น
เขาบอกมาแล้วไม่มีอะไรจะคุยกับอุ้ม
ถึงเนื้อถึงตัวตลอด
ไม่
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
คือไม่มีอะไรจะคุยเขาจะใช้ภาษากายคุยไงเขาก็เลยไม่ใช้ภาษาปาก
คือ ผมอยากจะบอกนิดนึงนะ
กลับมาที่เดิมดีกว่ากลับมาที่เดิมดีกว่า
อยากจะบอกว่าช่วงนี้ผมรู้สึกแปลกใจนิดนึงนะฮะ
ว่า ทำไมอ่ะ
ทำไมคะ
คือปีนี้ก็ไม่ใช่ปีชงของผมนะ ทำไมเหมือนราหูครอบอมตลอดเวลาเลย
งั้นแสดงว่าเข้าใจผิด
อ้าวล้อเล่นล้อเล่น
มันไม่เอาจับมือด้วยอ่ะ
ได้
ไม่ใช่มันไม่ใช่ราหูมันจะเป็นช่วงระยะเวลาที่จะมีคู่
ครับ อ๋อ
มันจะเหมือนกับมีอะไรไปอยู่กับเราตลอดเวลาไง
แต่อย่างที่พิมบอกไม่จำเป็นต้องลวนลามเสมอไปก็ได้เราก็มาคุยเรื่องเพลงเรื่อง
ถูกต้อง
MV กันต่อ เพลงเนี่ยนะฮะออกจะเป็นเพลงเศร้าใช่ไหมฮะเพลง
ครับ ครับผม
เศร้ามาก
เศร้าเสียใจนิดนึงใช่ไหมแต่ MV นี้ฮอตมากหวานมาก
เศร้า ที่สุด
เพราะว่ามีฉากหนึ่งที่สาวๆกรี๊ดมากเลยก็ฉากที่นางเอกมิวสิกวิดีโอเนี่ยนะฮะ
ครับ
ประกบปากกับรุจ
โอ้ย
พี่ก็พูดซะแบบว่าดูตื่นเต้นนะฮะ
เขินไม่ได้
ก็มัน
จริงๆมันก็ ไม่ค่อยโดนนะ
โดนจะ
ไม่โดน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 นะฮะ
เต็ม
พี่ว่าพี่ดูแล้วเนี่ยนะรุจทำผิดมาก
ทำไมคะ
ผิดที่มีสาวสวยน่ารักมาอยู่กับเราในห้องแล้วเรากลับนอนอยู่เฉยๆไม่ทำอะไร
นั่น
เสียชื่อคนหน้าตาดีแบบเราหมด
คือ อันนี้เดี๋ยวแก้ตัวก่อนแก้ตัวก่อน
ว่าไง
ว่ามาเลย
จริงๆต้องบอกว่า เขาเนี่ยให้เรานอนอยู่เฉย
อ่า
คุณพุ่มกับใช่ไหม
ใช่คือเขาไม่บอกให้เรานอนเฉยๆนะเหลือเหรอ
นี่ไงประเด็น
เห็นไหม
อยากรู้ว่าถ้าผู้กำกับไม่บอกว่ารุจนอนเฉยๆนะรุจจะทำอะไร
อะไรบ้าง
ร้อง อะไรนะฮะ
ไม่ตอบเลยว่าจุ๊บกันกี่เทค
คือจริงๆแล้วพี่พุ่มกับเขาจะเป็นคนแบบชิวๆไม่มี breakdown นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถ่ายเรื่อยๆถ่ายยาวเพราะฉะนั้นเขาก็เล่นประมาณ
ยาวไป
แล้วเราก็จูบยาวๆ
ประมาณไม่ใช่ประมาณ 3-4 รอบเท่านั้นเองครับ
30 รอบ
30 รอบถ่ายเสร็จที่ปากเปื่อยเลย
3 ถึง 4 รอบใช่แล้วก็จริงๆเนี่ยต้องบอกว่า ไอ้ซีนนั้นเนี่ยคือซีนที่เราหลับ
ค่ะ
เพราะว่า ก็คือแบบเหมือนกับว่าพอหลับปั๊บแล้วผู้หญิงเขาก็แบบแหม
เขาก็เอ็นดู
เอาเปรียบเราอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม
แต่เราก็รู้รายละเอียดอยู่แล้วเขินไหมฉากนั้นเขินไหม
ในใจนะคิดอะไรอยู่หรือเปล่า
ไม่ได้คิดไง
ไม่ได้คิด
เราคิดว่าเราหลับ เพราะว่าถ้าเราคิดว่าเราไม่หลับเนี่ยนะฮะ มันจะพลิกกลับกัน เราจะไปอยู่ข้างบนแทน เอ้ย
เราจะไม่ถามให้มากความเพราะว่าเราจะอิจฉาไปมากกว่านี้มากๆแต่เมื่อสักครู่นี้คือขอบอกคุณผู้ชมเลยนะคะจากประสบการณ์ที่อุ้มได้ลวนลามสุภรุตมานานหลายปี
ทำไมผมดูเหมือนว่า
เป็นผู้ถูกกระทำ
ตัวมาก
อันนี้เรายอมรับเลยเราเห็นได้ถึงความเปลี่ยนแปลงเมื่อกี้พี่กอดแขนแล้วปุ๊บอะรู้สึกว่าแขนรุจล่ำมากไปทำอะไรมา
เสื้อหนาหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่นะเดี๋ยวเราพิสูจน์อีกที
ลองดู
เป็นไง
จริงๆแล้วตั้งใจจะมาลวนลาม
เขาจะพิสูจน์อีกทีนึง
อ๋อครับ
เตือน
เนี่ยล่ำขึ้นจริงๆด้วยไปทำอะไรมารุจ
ก็ช่วงนี้เข้าฟิตเนสมากขึ้น
ออกกำลังกาย
ครับ
แต่เห็นบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่ค่อยชอบออกกำลังกายทำไมเพิ่งกลับมา
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าการเล่นฟิตเนสเนี่ยนะฮะอันนี้คือสมัยก่อนนะฮะเราคิดว่ามันเป็นการทำร้ายตัวเอง
ทำไมอ่ะ
ก็แหมพี่ ก็เราเคยเห็นใช่ไหมคนที่เข้าไปเล่นฟิตเนสก็แบบนั่งอยู่ แล้วมันดูเจ็บปวดมากคือพี่จะมาร้องโวยวายทำไมใช่ไหม
แล้วความคิดตอนนี้
เราคิดว่าการเล่นกีฬามันน่าจะดีกว่าไปเล่นกีฬาได้เพื่อนได้ฝูงได้มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า พอถึงเวลาวันหนึ่งเนี่ยปัญหาคือกีฬาเนี่ยก็หาที่เล่นไม่ได้ ในกรุงเทพเนี่ยหาเล่นยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องเล่นฟิตเนส
ก็คือไปทำอะไรที่มันทำคนเดียวได้
เอาล่ะทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องล่ำเสร็จปั๊บคนดูทางบ้าน คืออะไรล่ำคืออะไรมองไม่เห็นภาพแล้วคนดูทางบ้านเกิดความรู้สึกว่าอยากเห็นจังเลยอะว่ากล้ามพี่รุจมันเป็นยังไงที่มันล่ำขึ้นน่ะ
อยากดูใช่ไหม
เราจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง
ป้าครับ หมากเช็ดๆไปก่อนนะ
นี่
เฮ้ย ทำไมมันดู อะไรแปลกหรือเปล่า
ทุกคนเยี่ยมหมดเลยอ่ะ
ไม่ รุจเขามีอุ้มยืนยัน confirm นี่คือบึกกว่าเดิม
นี่ก็มีแค่นี้เองมีแค่นี้ผอม
ไหน ลองเบ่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 งขึ้นมา
เป็นยังไงครับ
นี่ไงนี่
ไม่เยอะไม่เยอะประมาณหนึ่ง
นี่ก็โอเคนะกำลัง
นี่คือจากเดิมที่คนที่ anti เรื่องการออกกำลังกายเข้าฟิตเนสนะแล้วเขาก็ฝึกขนาดนี้
นี่
แล้วมันมีส่วนที่เราเคยเห็นคือเราเคยเจอรุจที่ฟิตเนสเนี่ยแล้วเราก็เห็นบอกโอ้ตรงนี้
ซิกแพคซิกแพค
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องโชว์ซิกแพคหน่อย
ซิกแพคนี้ต้องบอกว่า
โชว์ seven pack ก็ได้
ซิกพอซิก แต่ไม่เป็นไร วันนี้เราได้เห็นแล้วเป็นแค่แบบเป็นน้ำจิ้มเท่านั้น แต่พี่รุจบอกแล้วนะคะ ว่าถ้าใครอยากเห็นเต็มๆมิวสิกวิดีโอตัวหน้าถอดเสื้อแน่นอน เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอ
ขอดูก่อนแล้วกันนะฮะ
ซึ่งวันนี้ท่านผู้ชมครับเรียกว่าคุ้มจริงๆเลยได้ฟังซิงเกิลใหม่ของรุจเดอะสตาร์นะครับรวมไปถึงได้เห็นกล้ามแขนของหนุ่มคนนี้ด้วยนะฮะก่อนจากกันไปนะครับ ให้ฝากในส่วนของผลงานนะฮะล่าสุดนะครับ
ครับผมก็ฝากเลยนะครับกับอัลบั้มโรแมนติกรุจนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมาถึงซิงเกิลที่ 8 แล้วนะครับก็คือ ไม่มีอะไรจะคุยนะครับผมฝากด้วยแล้วกันนะครับถ้าใครที่อยากจะโหลดของแท้นะครับก็โหลดได้ที่นะครับดอกจัน123นะครับ0020นะครับโทรศัพท์บ้านนะครับไม่ต้องใช้นะครับไม่ได้เพลงแน่นอนโทรศัพท์มือถือนะครับชาร์จแบตให้เต็มก่อนนะครับเติมเงินให้เรียบร้อยนะครับแล้วโทรออกด้วยนะครับแล้วก็เลือกเพลงแล้วค่อยวางโอเคไหม
แม่ละเอียดจริง
ไม่เพราะว่ามีคนชอบถามไงว่าทำไมโหลดไม่ได้โทรไปแล้วก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือรหัสจำได้แต่ว่าไม่ได้เพลงไงบางทีไม่เติมเงินโทรออกแล้วก็หมด
ครบถ้วนสรุปว่าวันนี้นะคะขอบคุณรุจมากๆเลยที่มาร้องเพลงเพราะๆให้เราฟังแล้วมาโชว์กล้ามด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับรุจครับ
ไม่อยากจะเรียกว่ากล้ามเลย
เสียดายครับวันนี้นะฮะเวลาของบางกอกสเตชั่นนั้นหมดลงแล้วนะครับพวกเราทั้งหมดนะครับขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ